กูเป็นเจ้าถ้าใครได้ยินเขากูอายเขา
จ้างล้มมวยผมไม่มั่นใจนะเพราะไอ้อังสุมาเขาไม่ได้เลยนะ
เดี๋ยวกู นะตอนนี้มันกำลังแย่อยู่
เหรอ
เดี๋ยวกูยัดเงินใต้โต๊ะให้มันมึงบอกมาเลยว่ากูจ้างแพ้200
ตั้งแพ้ที่ผายถูกกว่าจองเสือดูลิเก สักสองวง2,000อะไรมึงมา
จองเสือยัง 500
กูไม่ใช่หัวหน้านี่
2,000
2,000ก็ได้เดี๋ยวกูไปกู้หมวกกันน็อกมา
เดี๋ยวไปคุยกับมันก่อนนะอันนี้ยังไม่มั่นใจนะ
2,000 มึงพูดเบาๆนะเดี๋ยวคนอื่นได้ยิน
เฮ้ยเพื่อน
อะไร
เมื่อกี้เจ้าก็แพ้เขาอาย
ได้ยังไงอ่ะ
เขาจ้างมึงล้มมวย
เฮ้ยจะบ้าได้ไง
เฮ้ยเอาหน่อยเหอะช่วยเขา
กูแพ้ไม่ได้แพ้กูโดนตบปะดิ
ไม่โดนเดี๋ยวกูเคลียร์ให้เรื่องโดนตบแต่
เขาจ้างไง
เขาให้มึง1,000
ไม่ได้ยิน2,000
เฮ้ย เนี่ยเถียง
พันเดียวเหรอ
1,000
แล้วเฮ้ยกูแพ้เนี่ยนะ
เออ
เฮ้ยไม่ได้หรอกได้อย่างนั้นน่ะ
เท่าไหร่
เพิ่มหน่อยได้ไหม
เพิ่มเท่าไหร่
3,000
3,000เดี๋ยวกูไปคุยให้ครับ
เออ 3,000 ได้
เจ้า
เป็นไงมันตกลงหรือยังวะ
ยัง
เอาทำไมอ่ะ
มันบอกช่วงนี้มันกำลังแย่
แล้วยังไง
มันขอเพิ่มได้ไหม
เพิ่ม
ครับอย่าพูดเบาสิ
มึงจะบ้าหรือกูมีอยู่แค่นั้นน่ะ
เออเอาไปก่อน
มันจะเพิ่มอะไร
5,000
5,000กูต้องเล่นอีกกี่งานเนี่ย
เออเอาไปก่อนผมไม่ได้อะไรเลยเนี่ย
เดี๋ยวโอ้โหคนอื่นได้ยิน
เอาไป
ไปบอกมัน5,000ก็ 5,000
5,000 โอเค5,000เฮ้ยเพื่อน
ทำไมวะเป็นไง
เขาถามว่า 2,500 ได้ไหม
เฮ้ย ไม่ได้หรอก
เจ้าเขาแยกค่าน้ำค่าไฟ
ก็เมื่อกี้กูพูดไปทั้ง3แล้วอะ
เออเขาบอก 2,500 เอาเถอะนะกำขี้เดียวกำตด
เฮ้ยไม่เพิ่มหน่อยเหอะหน่อยหน่อยนึง
เท่าไหร่
5,000นะ
โอ้ 5,000 มันเยอะไป
กูเสียศักดิ์ศรีนะเว้ยกูแพ้เดี๋ยวกูโดนตบทำไงอะ
5,000 นะ
เออ
เจ้า
ยังไง มันตกลงหรือยัง
ไม่ได้มันบอกเสียศักดิ์ศรีเพราะคนที่นี่เขารู้จักมันเยอะ
แล้วมันต้องการอะไรอีกวะ
มันขอ10,000จบเลย
10,000โอ้ไอ้นี่ได้คืบจะเอาศอก
แต่แพ้แล้วห้ามตบนะ
10,000เหรอ
10,000
แพ้ห้ามตบ
เออ
ตกลง
โอเครอแป๊บเฮ้ยเพื่อน 4,500 ขาดตัว
ไอ้ก๊อฟมึงเป็นลิเกที่ครบ
เอาก็เอาคือถ้าไม่เอาคือไม่ได้แล้ว
ถ้าไม่เอาไม่ได้แล้วไง
เออ 4,500 เอาไปก่อน
เออกูก็ไม่ใช่คนเห็นแก่เงินแล้วนะ
แต่ห้ามตบ
เออห้ามตกใช่ไหม
บอกแล้วเออ 4,500
กูไม่เห็นแก่เงินกูตกลง
เออไม่ โอเค
ไอ้ก๊อฟมึงเป็นลิเกครบไม่ได้เลยเนี่ย
เฮ้ยพร้อมหรือยังวะ
10,000
พร้อมแล้วพระเจ้าค่ะ
ห้ามตบนะ
เฮ้ย
เฮ้ย ทำอะไรไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟ
ไอ้ก๊อฟมึงใส่บูทไว้ขู่ไง
ยัง ไม่รู้ตบกูป้องเลยอะ
กูไม่ตอบมึงหรอกไอ้ยังสุมา แค่มึงแพ้กู มึงก็อับอายพอแล้ว <laughs>